ที่ป่วยคันตามเนื้อตามตัวที่แก้ไม่หายนี่นะให้โยมเนี่ยแต่งขันห้าดอกห้าดอกเทียนห้าเล่มธูปห้าธูปไปกราบพระประธานในวัดวัดไหนก็ได้ที่โยมอยู่ใกล้บ้านโยมไปกราบบอกว่าขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัยถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจริยบูชาและคุณพระกรรมฐานหากว่าข้าพเจ้าได้ล่วงล้ำก้ำเกินต่อพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมกรรมฐานมาด้วยประการฉันใด ก็ขอกรรมทั้งหลายเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงได้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้ากายเยนะวาจายะนั่นแหละและโยมกราบเสร็จแล้วบอกเลยว่าวันนี้จะมาขอทำบุญกวาดวัดและโยมก็กวาดวัดทำไปเถอะตรงไหนก็แล้วแต่หรือจะไปเช็ดพระพุทธรูปก็แล้วแต่เสร็จแล้วให้โยมเนี่ยกวาดเสร็จอธิษฐานต่อพระพุทธเสร็จนะ แล้วก็กวาดเสร็จนะโยมก็มากราบพระรัตนตรัยหน้าพระประธานนะบอกว่าบัดนี้ลูกได้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกอยู่ๆไปก็ไม่กวาดไปกวาดวัดเลยข้ามขั้นตอนไม่ไหว้พระประธานอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปกราบขอขมาขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าในวิหารนั้นก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยตั้งอัตใจว่าจะมา มากวาดวัดเพื่ออะไร อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรยังไงว่าไป เสร็จแล้วก็ลงมาทำการกวาดกวาดเสร็จแล้วก็เข้าไปกราบพระประธานเสร็จแล้วก็บอกว่าขออุทิศบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทำหลายๆครั้ง ทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วค่ำมา ให้สวดมนต์ไหว้พระสวดอิติปิโสสิบเก้าจบทุกวัน เสร็จแล้วเช้ามาใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปทุกวันขอให้เราเชื่อมั่นด้วยศรัทธา และทำถ้าทำอย่างนี้นะเอาเถอะไม่นานหรอกหาย แล้วเจ้ากรรมนายเวรน่ะไม่ไม่ไม่อยู่ไกลหรอกอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละไม่ญาติก็ลูกไม่ลูกก็สามีไม่สามีก็ภรรยานี่แหละมันจะมากลับมาเกิดยิ่งเกลียดกันเท่าไหร่นะมันจะดูดเข้าหากันมันสองขั้วไงดำกับขาวนะมันจะเข้าหากันเลยมันเหมือนกับมันเป็นแรงที่ดูดเข้าหากันยิ่งเราโกรธเกลียดใครมันจะเป็นแรงสะท้อนกลับมาหาตัวเราเท่านั้นแหละเพราะนั้นน่ะจงไอ้อโหสิกรรมถ้าบ้านใครอะไรรบกวนนะค่ำไม้จุดธูปเจ็ดดอกเทียนสองดอกหน้าประตูบ้านแล้วก็เผากระดาษตั้งนะโมสามจบตั้งนะโมในใจนะโมตัสสะภะคะวะโตจนสามรอบ กั้นลมหายใจไว้ก็เผากระดาษกระดาษอะไรก็ได้กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษเปล่ากระดาษอะไรก็ได้สักทุ่มทุ่มครึ่งไฟมืดๆเนี่ยโยมลองทำดูเถอะเผาไปเถอะไอ้พวกอมนุษย์ที่ฝันร้ายนิมิตร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นรับรองไม่มีลองทำไปดูเถอะ นี่ก็คือวิธีแก้